ค่ะแนนรับบทเป็นมัสลินนะคะ ก็จะเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจแล้วก็รักความถูกต้องค่ะ
เอ่อก็รับบทเป็นโทชิยะครับก็เป็นเอ่อเป็นเป็นเทวดาที่ญี่ปุ่นนะครับมาตกหลุมรักกับนางเอกก็คือแนนซึ่งจริงๆเหมือนกับว่ามันมีเรื่องของชาติภพที่แล้วอะไรเงี้ยเกี่ยวข้องด้วยอะไรเงี้ยก็จะเป็นเทวดาที่ค่อนข้างไม่ค่อยเชื่อในความรักเท่าไหร่แต่ว่ามันก็มีเหตุหลายๆอย่างหลายๆอย่างทำให้เอ่อเกิดความรักเกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับอือฮึ
ครับผมก็รับบทเป็นไตรรงค์นะครับก็เป็นแฟนของมัสลินครับก็เรามี plan วางแผนว่าจะแต่งงานกันแล้ว แล้วก็มัสลินเองเนี่ยเขาก็พยายามทำทุกอย่างให้เอ่อการสมรสครั้งนี้มันมันเกิดขึ้น แต่ก็การไปขอเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็ทำให้ได้เจอกับตัวโทชิยะครับเรื่องราวก็เลยเปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ
และเอ่อตัว character ผมเองนี่ก็จะเป็นคนที่แบบ เหมือนจะเป็นคนดีครับ
อืม
<laughs> แต่ก็มีแบบว่าเหมือนเรื่องอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ข้างในเพื่อแบบว่าอยากให้ตัวเองเนี่ยไปถึงจุดมุ่งหมายทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองประสบความสำเร็จครับ
ก็สนุกดีค่ะพี่ก๊อฟเป็นคนที่ตั้งใจทำงานอะค่ะก็แนนก็เห็นความตั้งใจทำงานทุกๆอย่างของ
ฮะฮะครับต่อครับต่อครับต่อครับ
ฮะ <laughs> ของเขาแล้วก็พี่ก๊อฟช่วยแนนเยอะมากคือแนนยังใหม่แล้วก็ยังไม่รู้มุมกล้องเลยจะคิวบูคิวอะไรคือแนนก็จะยังไม่ค่อยรู้เรื่องก็มีพี่ก๊อฟคอยช่วยคอยส่งอารมณ์ให้เยอะอะค่ะ
เอ่อทั้งสองคนนะครับก็ดีครับสนุกแล้วก็น่ารักคือเหมือนอย่างอย่างแนนเองเนี่ยก็ก็ไม่เคยร่วมงานมาก่อนด้วยก็แล้วก็น้องเป็นคนตั้งใจครับเวลาเหมือนกับว่าเราเราอาจจะเรียนรู้อะไรมาเกี่ยวทางด้านการแสดงอะไรเงี้ยถ้าเรามีอะไรที่คอยสอนน้องหรือคอยแบบให้ให้คำแนะนำได้อย่างเงี้ยเราก็คอยให้คำแนะนำอะไรเงี้ยส่วนเรื่องอื่นก็จะคุยกันเรื่องแต่งบ้านอะไรเงี้ย เพราะว่าเหมือนช่วงนี้น้องแต่งบ้านอยู่ก็ก็แต่งคอนโดอยู่อะไรเงี้ยครับก็จะแบบ
ใช่
มีแบบเฮฮาตลกตลกแบบโชว์ว่าช่วยกันดีช่วยดีไซน์ให้อะไรเงี้ย
อวดบ้านเนอะช่วยดีไซน์บ้านกัน
อะไรเงี้ยก็กับกับพี่พี่อาร์ตครับก็
ครับ
ดีเพิ่งเพิ่งได้เล่นเล่นด้วยกันครั้งแรกครับก็
ครับ
<laughs> ทำอะไร
ถึงแม้จะไม่ได้ค่อยถึงแม้จะไม่ค่อยได้เข้า
รอฟังอยู่รอฟัง
เข้าฉากกันบ่อยมาก แต่ว่าคือทุกครั้งที่เจอกันจะรู้สึกว่าพี่เป็นคนแบบเป็นคนแบบ
เป็นคนครับ
<laughs> เป็นคนกันเองแล้วก็แบบว่าเหมือนกับว่าเวลาเข้าฉากอะไรเงี้ยพี่เขาจะแบบพอ action เสร็จปุ๊บอารมณ์เขาจะมาแบบ
อ๋ออ๋อ มาเต็ม
อืม
ปึ้งปังเลยครับ ก็รู้สึกอะไรครับ ไม่ได้จะขำผมสิครับผมพูดซีเรียสนะครับเนี่ย
เอาครับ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 
ครับเนี่ยครับพี่เขาเป็นคนตลกไงครับเฮฮาสนุกสนานคือเหมือนเข้าได้กับทุกคนนะครับครับผม
ฮะ ครับ
ปึ๊บเออ นั่นแหละปล่อยเข้าไปพี่ ปึ๊บ ตอนไปญี่ปุ่นนะก็
ช่วงใบไม้เปลี่ยนสี
ช่วงใบไม้เปลี่ยนสีที่ฮอกไกโดใช่ไหมครับฮอกไกโดนะครับผม
ฮอกไกโดซัปโปโร
ครับ ฮอกไกโดซัปโปโรครับก็
ใช่
เอ่อตอนที่ไปถ่ายเนี่ยคือเราถ่ายกันประมาณสิบกว่าวัน
อืม
แล้วก็มีบางวันก็หนาวมากใช่บางวันก็ตื่นตีสามอะไรอย่างงี้
มีหิมะตกด้วย
<laughs> คือแล้วมีใส่ชุดซามูไรแล้วก็สู้กับพวกซามูไรตอนที่แบบเหมือนย้อนยุคอะครับก็คือมีมีปราสาทซามูไรที่แบบว่าย้อนยุคคือดูแบบ
อืม
location สวยมากๆครับ
ใช่
อืม
ครับผมคือภาพออกมาก็น่าจะแบบมี feel เป็น feel หนังๆนิดๆนะครับ
อืม
อืม
เป็น มีความแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นแล้วก็มีความโรแมนติกที่เข้ากับเอ่อสไตล์ของละครเรื่องนี้ด้วยครับอือฮึ แต่ที่ฮอกไกโดสวยมากจริงๆครับถ้าใครได้เคยไปจะรู้ว่าตอนช่วงใบไม้เปลี่ยนสีนี่สุดยอดครับ
สวย
ก็เยอะนะครับเยอะนะครับก๊อฟชอบอยู่ฉากหนึ่งที่ญี่ปุ่นเป็นฉากที่แบบวิ่งแล้วกระโดดไปในหิมะครับแล้วก็
เยอะ
อืม
อ่า
กลิ้งลงไปตรงเขาอะสนุกมาก
สนุกสนุก
อ่า
ก็ <laughs> เป็นเป็นฉากที่เอ่อเป็นวันเกิดของมัสลินนะครับ แล้วก็สองคนนี้เนี่ยคือพอดีว่า เขามากันเขามากันก่อน ผมมาทีหลังอะไรอย่างเงี้ย คือมาทีหลังเนี่ยคือกำลัง ทำภารกิจอยู่
ครับ
กับท่านหนึ่ง <laughs> ก็เลยมาช้าอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
ก็มาเจอเสร็จปุ๊บเนี่ย มาเห็นแฟนเรากำลังแบบว่า จับมือโดนดูดนิ้วอะไรเงี้ย ก็เลยทนไม่ไหว ในในเล่าตอนดูดนิ้วหน่อยครับ
เออผมไม่ได้ตั้งใจครับมันในในบทมันบอกว่าให้ดูดนิ้วครับเพราะว่าเออเนี่ยพอดีว่ามันต้องแบบมีโชว์ความแบบว่าแมนแมนนิดนึงเลือดออกก็ต้องห้ามเลือดให้
ใช่เออครับ
อ
อะไรเงี้ย
ดูดยังไงครับเดี๋ยว
ซึ่งจืริงๆถามว่าไปหยิบพลาสเตอร์ยามาพันก็ได้
ม <laughs> ง่ายกว่าเนอะ
<laughs> เป็นเรื่องเลยครับใช้แรงเหรอครับ ตอนดูดนิ้วไม่ค่อยแรงอะครับตอนดูดนิ้วก็เบาๆกุ้มกิ่มกุ้มกิ่มไปครับแต่ว่าตอนตอนที่ต่อยกันนะครับตอนที่ตอนที่ต่อยกันคือก็ก็แรงแรงเยอะเหมือนกันนะก็เราต้องมี action นิดนิดนึงใช่ไหม
ฮะฮะ
อ่าครับแขนก็ไม่ค่อยไม่ค่อยใช้ไม่ค่อยได้เต็มที่เท่าไหร่ข้างขวาครับ
ครับ ครับ
ครับผมก็มีกลัวบ้าง <laughs> มีกลัวบ้างแต่ว่าแต่ว่าอ่ามันไม่ได้เป็นฉาก action ที่ยากมากเท่าไหร่ก็คือเหมือนกับว่ามันเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับก็คิดว่าอืม
อ่า ฮะจริงๆจริงๆก็กลัวเหมือนกันเพราะว่าเห็นน้องบอกว่าไหล่ไหล่ขวา
ไหลไม่ดี
ใช่ไหล่เอ็นกับฉีกข้างขวาครับอืม
อะไรเงี้ย แต่ว่าเวลามันเล่นจริงมันก็ต้องไปหมดตัว
มันไปหมดใช่
อืม
ฮะก็พยายามพยายามให้ให้น้อยที่สุดหมายความว่าโดนให้น้อยที่สุดอะไรเงี้ยดูจากคอสิครับ
ใช่ครับ ดูคอครับแดงเลยครับ
แดงเลย
<laughs> แดงไปหมด
ก็อยากจะขอฝากละครเรื่องอุบัติรักเทวาด้วยนะคะ น่าจะ on air สัก เมษาปีนี้นะคะ
เมษายน ครับ
ทางช่อง true for you ค่ะ
ดิจิตอลฟรีทีวีช่องยี่สิบสี่ครับ
ครับ
ถูกต้อง